ออกค่าเมอรส่งค่าเมอรส่งมีพี่น้องเขากูโก้ก,ออกุณดีคันา๋อออกค่าในวิดีโอในขันาดเเดมาหมอกลานในปันก้นเป็นหัวเขาเจ็บคนันาดโดนในหู้ไหวว่าอ่าโดห้ามกินสังลารในคันอ๋ทั้งหมดมีสามข้อค่าออกค่าข้อที่หนึ่งคันอ๋อออกค่าเขาขาวเข้า,ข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 าเหนียวค่าอย่ายไปกินน้ำคันอกอออกค่า เพราเป็นนเฮากินเขาไน้เบืร์ดีก็เขากองอยังเนี่นะเขากองอ่าอ่าคล้ายๆเหมือนจะเข่าแสงที่เมื่อครั้นั้นครันเนาะเพราะเป็นนาก็เฮากินเขาเจ้านั้นครันเนาะก้นเป็นโอเข่าเจ็บครันเนาะอ่าย่ำขาก้นเป็นโอเข่าเจ็บนั้นครันเนาะเพราะว่ากินเข, entonces, ข,ข่าขาวคนเดียวเพราะเขากินน right ้ำหนาล้านน้ำหนาด้านล่างเนี่ยเพราะว่าอ่าร่างกายเขามันย่อยมันย่อยอาหารตั้งเนี่ยก็มันตีเคเธอร์เขาปีเนี่ยก็มันแดกกันหนาที่หโอโคมันเดกันหนาที่โอเข่าเขาจะในคันเนาะครับ เพราะเป็นนหากินเขาเขากองไอ้เขาได้บรจะไในคนหน่ออคาเขอที่สองคนหนอเขาซ้อยเขาซอย่าเขาซอยหรือมากเขาสรอยต่อจะในี่คนหน่อเขาส้อยวันมื่นๆมาคันหน่ออคาเพราะเป็นนาามกินคันหน่อเพราเขากินนำหนาที่ที่เนี่ยอห้เธอรเพราะมันเด็บผ่อยมันเด็ดจนมันมันเต็มดีคันหน่ออคาเขอที่สาคนหนอ ข้าขนมปังห้าข้ามุ่นขนมปังเจ้านอันมีเกลือหวานน้ำน้นั่นค่ะเนาะอ่าเจ้าน่นค่ะอย่าไปอย่าไปกินค่ะเนาะเพร่อเอากินเลยข้ามันเตะเธอเอาปีอ่ะแล้วก็มันติกันหนาดีหูเขาเขาเจ้านายข้าแล้ว่าตัวเขามันมีสารย่อยอาหารเนี่ยก็มันเตะกันนักเรื่องข้าเนาะพ่อเอาอาซาเขาใหญ่ไม้นั่นค่ะเนาะเขาค่ะ อันนี้เป็นสามคอ,อนตั้งคันอ่อขาวเดี๋ยวมาหมอกนันเดบันเฮ็ดตงง้องง่ายๆคันอ่อสามคอ,อนนคะครัอันตั้งคันอ่อขาวยักก็อย่าไปลืมปริกแช่มันก้มสองก้มตาพี่นอ้องเขาเดินเลยหูเดินเลยยินเดินเยอ่าเดินเลยหูจักไล่าหามกินตีก้นเป็นโอเคเอาเจ็บนั่นค,นะคะันอ่อขาวยักก็เดี๋ยวมีอ่าเดี๋ยวมาลงบันวันนี้มันออดคันอ่อขาะ,ะขอ่อขาวเหมือส่งค่ายินดีปันหูปันตั้งหูกูก็คันอ่อข,อะะะขอาวเหมือส่งค่า